ส่วนหนุ่มคนนี้เพื่อ spoil ความฮาของแฟนๆให้ถึงขีดสุดในละครผมไม่อยากเป็นสายลับของเจ้าชายลิเก A Chaiya เลยยอมทุ่มทุนสุดตัวทุกอย่าง โดยเฉพาะฉากนี้ที่ต้องปลอมตัวเป็นลูกน้ำพาเมล่าขึ้นเวทีแทนตัวจริง ที่หายตัวไปอย่างกระทันหัน งานนี้เรื่องร้องเพลงหนุ่มเอไม่หวั่นสักเท่าไหร่ แต่ต้องแปลงร่างให้เหมือนแม่สาวสะโพกดินระเบิด แถมอกเป็นอกเอวเป็นเอวนี่สิคะงานใหญ่ งานนี้หนุ่มเอเลยจัดให้เต็มที่ จนนางเอกของเรื่องอย่างสาววิกกี้ถึงกับแอบค้อน เพราะนอกจากแต่งหน้าสว่านเชียบแล้ว บางอย่างก็ยังตุ้มตามเกินหน้าหญิงแท้ไปเยอะเลยล่ะค่ะ
ก็มีหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะให้ดูนะ <laughs> คือ
ของกี้ก็เหมือนกันค่ะอ๋อไม่ใช่
ช่วง มันก็ต้องทำให้เหมือนกับพี่พาเมล่ามากที่สุดนะครับเพราะว่าเขาเอามาเยอะมาก
คุณผู้ชมเห็นหรือยังคะว่านี่คือตัวจริงของพี่เอนะคะเกินมากค่ะเกินพี่เอเป็นคนมุกเยอะเก่งค่ะเล่นเก่ง
พี่เอล่ะคะเต็มที่ขนาดนี้
ก็คือเคยเล่นละครแล้วเนี่ยนะครับแล้วเอาของตัวเองมานั่งเช็คเฮ้ยไหนๆเราก็เล่นไปแล้วอ่ะถ้าเล่นแล้วเล่นมันไม่สุดตัวนั่นนะครับก็คือยังไงฝากท่านผู้ชมมาไว้ด้วยกันแล้วกันนะครับไชยามิตรชัยเปลี่ยนไปแล้วถึงปัจจุบันนี้นะครับแต่ดูแล้วเนี่ยก็ลืมมันไปนะดูกันเพื่อความบันเทิงแล้วก็เบาสมองจริงๆครับ
ฮาจนเรตติ้งขยับสูงขึ้นทุกวันต้องขอแสดงความยินดีกับผมไม่อยากเป็นสายลับด้วยนะคะ และวันนี้ท้ายรายการก็